สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 833 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะEP 833 เช้าวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่คร่ำนะคะพี่ปู่คร่ำวัดวังว่านะคะพี่จ๋า ปกโพหลวงปู่คร่ำวัดวังว่านะคะพี่ ปกโพเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋ามาพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงปู่คร่ำด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ค่ะพี่ หมายเลขที่ 1 สมเด็จปกโพหลวงปู่คร่ำวัดวังว่านะคะพี่ เก่าสวยแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋าที่ 600 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นเสมไอเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า2482 ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลข 2 ค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม 2482 นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่ 700 บาทค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม248เอ้ย2470 นะคะพี่ เหรียญนี้ห่วงเชื่อมเช่นกันค่ะพี่จ๋าพ่อเดิม 2470 ค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ 3 ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ เป็นเหรียญเสมา 2470 นะคะพี่จ๋า ห่วงเชื่อมนะคะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่แบ่งปันอยู่800 บาทค่ะหมายเลข4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าพ่อเงินเนื้อเก่าสวยหมายเลขที่4ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋าหล่อพ่อเงินนะคะพี่หมายเลขที่4แบ่งปันอยู่600 บาทค่ะหมายเลข5เป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะพี่ องค์นี้เป็นหมายเลขที่5นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ 084-915-8065 ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่ รูปหล่อพ่อเงิน600 บาทนะคะพี่ นี่ค่ะหมายเลขที่5ค่ะหมายเลข6เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่จ๋าปี 2515 ค่ะ จอบพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่จ๋าปี 15ค่ะพี่ มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ ปี 15ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่6แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะหมายเลข7เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋า2463ค่ะพี่หลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณนะคะพี่จ๋าเหรียญนี้สภาพมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า หลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณค่ะพี่สภาพมาแบบนี้นะคะ 2463ค่ะพี่จ๋าพศลึกนะคะพี่ หมายเลขที่7ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่หมายเลข7 800 บาทค่ะหมายเลขที่8เป็นพระถ้ำเสือมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือพร้อมเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้ใช้งานค่ะ นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่พระถ้ำเสือค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่8ค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือนะคะพี่600 บาทค่ะหมายเลข9เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่จ๋า2482ค่ะหูเชื่อมนะคะพี่เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ คือได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าสภาพมาแบบนี้2482ค่ะพี่แม่บ้านไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ลงแบบนี้เลยค่ะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะพี่หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋า ห่วงเชื่อมนะคะพี่2482ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานหมายเลขที่9ค่ะแบ่งปันอยู่700 บาทค่ะหมายเลข10เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสาค่ะพี่จ๋า พระอาจารย์มั่นด้านหลังเป็นพระอาจารย์เสานะคะพี่ เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพร้อมใช้งานค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่หลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสาหมายเลข10 700 บาทค่ะ11เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญานะคะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลข11เป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาหมายเลข11นะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าแม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ นางพญาหมายเลข11นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ12เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่จ๋า ปู่สุขหูเชื่อมค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ หมายเลข12นะคะพี่ ร่องรอยห่วงเชื่อมด้านหลังค่ะพี่หูเชื่อมนะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าตามสภาพตามกาลเวลานะคะพี่ปู่สุขปากคลองมะขามเท่า2466ค่ะแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลข13เป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะคะพี่จ๋าใต้ฐานตอกคำว่าเฉลิมพลนะคะพี่นี่ค่ะ กิ่งเฉลิมพลหมายเลข13ค่ะ พระกิ่งเฉลิมพลค่ะ นี่นะคะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานตอกคำว่าเฉลิมพลนะคะพี่จ๋าสวยๆเลยค่ะ หมายเลขที่13แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ14เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่จ๋า หลวงพ่ออีนะคะพี่พ่ออีวัดสัตหีบค่ะเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่จ๋าเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข14หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หลวงพ่ออีนะคะพี่จ๋าวัดสัตหีบค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่800 บาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่ออีพระอุปัชฌาย์อีค่ะ15เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่จ๋า องค์นี้พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ พระพุทโธน้อยนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเลยค่ะพี่คุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะยันหลังชัดสวยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าอยู่ที่600 บาทหมายเลข15ค่ะ16เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อมุมวัดนาสักปี19ค่ะพี่2519หลวงพ่อมุมนะคะพี่จ๋า หมายเลข16ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมุมวัดนาสักค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่700 บาทหลวงพ่อมุมวัดนาสักนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่17เป็นพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋ากิ่งเปาวเรศหน้าตาอุ้มสวยนะคะพี่จ๋าหน้าตานี่ แบบว่าสวยๆเลยนะคะพี่จ๋าพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่ เนื้อหาก็เก่านะคะพี่จ๋า กิ่งเปาวเรศนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ กิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่600 บาทกิ่งเปาวเรศหมายเลข17ค่ะ18เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะพี่ หมายเลข18นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะคะพี่เหรียญห่วงเชื่อมหูเชื่อมหมายเลข18ค่ะ หลวงพ่อพุ่มนะคะพี่จ๋าพ่อพุ่มเก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อพุ่มสภาพนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะเก่าๆนะคะพี่หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่ค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่จ๋าพ่อพุ่ม700 บาทค่ะหมายเลขที่19เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่สุขหมายเลข19ค่ะพี่ เหรียญพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สภาพคือมาแบบนี้ค่ะพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าหมายเลข19ค่ะเหรียญพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะแบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะ20เป็นปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ด้านบนมีร่องรอยเขาทำเป็นรูห่วงห้อยไว้ค่ะพี่จ๋า พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ เป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลข20 600 บาทค่ะ21เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่พ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่จ๋าหล่อแบบเก่าๆขึ้นคราบเขียวนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะคะพี่พูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋า600 บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหมายเลข22ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าบ้านแหลมนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ เก่าสภาพใช้นะคะพี่ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหล่อหลวงเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่แบ่งปันอยู่800 บาทค่ะ23เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะพี่จ๋าปู่ขาว2469สภาพนะคะพี่จ๋าแต่ละองค์ค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาวหูเชื่อมค่ะพี่จ๋า ปู่ขาววัดหลักสี่2469ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ นี่นะคะพี่หมายเลข23แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ24เป็นสมเด็จเก่าวัดเกตค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่วัดเกตเก่าๆหมายเลข23 24ค่ะพี่กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลข24ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ 084-915-8065 นะคะพี่ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋า24 600 บาทค่ะ25เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋า เนื้อออกลื่นๆนะคะพี่จ๋าผิวสัมผัสลื่นๆค่ะองค์นี้นะคะพี่ นี่นะคะหมายเลข25ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข25แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ26ค่ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ พระสมเด็จหมายเลข26ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลข26นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ27นี่ค่ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเนื้อดินนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะพี่เป็นการเลี่ยมไว้ค่ะหมายเลข27นะคะพี่จ๋า เท้า กุเวนนะคะพี่จ๋าเนื้อดินลพบุรีนะคะพี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากตาเจ้าของค่ะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นเท้ากุเวนนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นเนื้อดินพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานอยู่นะคะพี่แม่บ้านไป เจอเขามานะคะพี่จ๋า เท้ากุเวนเนื้อดินลพบุรีค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลข27ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ28เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำเคลือบชะแลกนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมนะคะพี่เคลือบชะแลกนี่ค่ะพี่ฉ่ำๆมาแบบนี้เลยค่ะ พระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่จ๋าเคลือบชะแลกค่ะ ยันหลังนะคะพี่มีมาพอมองเห็นค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ บางจุดชะแลกเข้าไปอุดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมองเห็นประมาณนี้ค่ะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าเคลือบชะแลกค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข28ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ29เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะคะพี่จ๋าแก้วคำวิบูลย์ครั้งที่1ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองค่ะพี่จ๋าท่านอาจารย์ทองวัดราชโยธานะคะพี่ อายุ107ปีนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข29แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ30เป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าพิมพ์สมาธินะคะพี่ เนื้อหานะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะมาแบบนี้ค่ะ วัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์สมาธินะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อมาเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่อยู่ที่ นี่ค่ะกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าเมื่อกี้ไฟตกนะคะพี่จ๋าหมายเลข30วัดพลับนะคะพี่แบ่งปัน600 บาทค่ะ31เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ค่ะพี่ผงสุพรรณเนื้อเก่าสวยค่ะ แร่ดอกมะขามโชว์ชัดสวยเลยนะคะพี่พระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่หมายเลข31แบ่งปันพี่ FC ที่600บาทค่ะ32เป็นเต่าหล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋านี่ค่ะเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเป็นเต่าหล่อเก่าสวยเลยนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เต่าหล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่หมายเลข32แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ33ค่ะพี่จ๋า พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีนะคะพี่จ๋าหนานะพี่นะด้านข้างหนาค่ะพี่เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ เนื้อเก่าสวยหมายเลข33ค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลข33นะคะพี่33 600บาทค่ะ34เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่จ๋าได้แบบนี้ลงแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่ หลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่หลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆเลยค่ะ หมายเลขที่34ค่ะพี่ ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ หมายเลข34ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่จ๋า34 700บาทค่ะ35นะคะพี่เป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋าปู่ทิมตอกโค้ดนะคะพี่ พระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังมีโค้ดชัดสวยเช่นกันค่ะ โค้ดศาลาใต้ฐานชัดสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข 35 นะคะพี่กิ่งปู่ทิมตอกโค้ดค่ะ แบ่งปัน 600 บาทค่ะ 36 เป็นกิ่งปู่ทิมตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีโค้ดหยดน้ำเช่นกันค่ะพี่องค์นี้เป็น มีตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋าตอกเลข 85 ค่ะพี่ ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าองค์นี้ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าใต้ฐานตอกหมายเลข 84 นะคะพี่ไม่ใช่ 85 ค่ะ กราบขอโทษขออภัยพี่ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลข 36 ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่ 600 บาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 833 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า